CQK mala hotpot บอกเลยว่าน้ำซุปเด็ด วันนี้ได้มากินที่สาขาเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะคะ
มาก
อยู่บริเวณชั้นสองบอกว่าร้านนี้คือเห็นคนรีวิวเยอะมากเลยค่ะคือเนยอยากลองกินมานานแล้วทุกคนจะบอกว่าสาขาที่นี่ตกแต่งดีมากนะคะเนยก็สั่งแบบรัวๆเลยค่ะ
จะ แล้ว เด็ด พอมาถึง ใน
ส่วนของน้ำจิ้มนะคะเขาก็จะมีสูตรให้ด้วยนะทุกคนอันนี้ปื้มก็ลองปรุงเองนะคะนางก็ปรุงอร่อยเด้อว่าไม่ได้แต่เนยคือแบบไม่กล้าปรุงเนยก็เลยให้พี่เขาปรุงให้ค่ะ
อัน ดา
จะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากซุปจะเป็นทั้งหมดสามช่องนะคะ
น้ำ
จะมีซุปหม่าล่าซุปกระดูกหมูแล้วก็ซุปมะเขือเทศค่ะ
คะ
มาลองชิมซุปหม่าล่ากันค่ะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยอะทุกคนลองชิมทั้งหมดสามอันเลยนะคะเนยเทใจไปให้หม่าล่าหมดเพราะว่าเนยชอบอะไรที่มันเผ็ดๆค่ะ
ใน เลย
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่พี่เขาทำให้นะคะอยากจะบอกว่าเฮ้ยอร่อยอะเขียวที่ทุกคนเห็นนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวแก
ก็คือต้นหน่อไม้เขียวจะบอกว่ามันกรึบๆมากทุกคนมันเคี้ยวเพลินทุกคนเราเอาเนื้อไปจุ่มแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าปากคือแบบระดับความฟินคือสิบเต็มสิบเสร็จแล้วเนยก็เอาผักกาดลงไปต้มให้มันเปื่อยๆนะคะ
อยากค่ะ มาก ต้ม
เอาไว้เป็น prop เฉยๆส่วนสีแดงๆที่ทุกคนเห็นนะคะ
เฉย
ก็คือไส้เป็ดอยากจะบอกว่าที่นี่ไส้เป็ดไม่คาวเลยทุกคนตอนแรกคือแอบกลัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ตอน
เพราะว่าไม่เคยกินไส้เป็ดมาก่อนแต่รสชาติของน้องก็คือมันจะกรุบกรับหนุบหนุบหนับหนับมากงานคือบริการดีมากเลยค่ะทุกคนนี้เนยถือว่าสั่งน้อยนะคะ
แต่ พี่พนัก อัน
ขนาดว่าสั่งน้อยสองคนยังกินไม่หมดเลยคืออิ่มมากส่วนนี้จะเป็นเส้นจีนก็จะออกคล้ายๆเหมือนเส้นเล็กบ้านเราเลยค่ะแต่ระดับความหนุบความหนับคือดีมากทุกคนกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน
ส่วน มัน ค่ะ กิน
ตัวนี้น้องเป็นชานมไข่มุกออกใหม่ของทางร้านค่ะรสชาติน้องคือหอมนมมากรสชาติจะออกแบบหวานน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทุกคน
ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวไข่มุกด้วยเคี้ยวเพลินมากส่วนนี้นะคะจะเป็นน้ำชากุหลาบ
มาก
ตัวนี้จะหอมชากุหลาบมากเลยค่ะ
ค่ะ
กินแล้วชื่นใจมากซึ่งตอนที่เนยนั่งกินนะคะ
มาก
มีพี่พนักงานเดินมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่เนี่ยเขามีกิจกรรมแคมเปญรอยยิ้มแห่งความสุขด้วยนะทุกคนโพสต์รูปภาพหรือว่าวิดีโอขณะตอนที่เรารับประทานอาหารแบบมีความสุขกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวลงแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ
เพียงแค่ ใน แล้ว
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok ที่ไปกินนะคะ
ใคร
อย่าลืมสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่บนโต๊ะได้เลยนะจากกิจกรรมสิ้นสุดลงนะคะ
หลัง
สามารถแคปหน้าจอรูปภาพที่เราโพสต์ในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ
ที่เรา
เราสามารถโพสต์ได้มากกว่าหนึ่งแพลตฟอร์มนะแล้วเราก็แคปหน้าจอรูปที่เราโพสต์นะคะ
เสร็จ
แสดงจำนวนยอดไลค์ส่งมาที่
แล้ว
ไลน์ Official ของทางร้านได้เลย ซึ่งรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
มีมูลค่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือ
เลย
iPhone รวมถึง Gift Voucher อีกนะคะ
ซึ่งรายละเอียด
ต่างๆนะคะ เนยแปะไว้ในคลิปแล้วมีทั้งของอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็
นะ
account ทั่วไปอย่าลืมไปลองเล่นกิจกรรมนี้ดูนะคะ
ด้วยนะ
บอกเลยว่าคุ้มมาก